สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะครับ ราคาประหยัดสเปคคุ้มค่านะครับ นั่นก็คือ Redmi เก้า นะครับ จาก Xiaomi นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี Plus หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ กล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ กล้องหลักก็ สิบสาม ล้าน ใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเลย ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็มีพอร์ตเชื่อมต่อก็จะมี เอ็น เอฟ ซี นะครับ มีหูฟัง สามจุดห้า ไอ อาร์ Remote แล้วก็สายชาร์จก็เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ เปิดขายเฉพาะใน Lazada เท่านั้นนะครับ ช่วงเปิดตัวนะครับ ขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ มีวางขาย สาม สีนะครับ คือสีม่วงนะครับ ฟ้าม่วงๆนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ สเปคที่วางขายนะครับ แรม สาม รอม สามสิบสอง นะครับ เปิดตัวที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ตอนผมซื้อนี่เป็นช่วงเปิดตัวนะครับ ลดราคาเหลือ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็มี แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สั่งซื้อ ยี่สิบสาม นะครับ วันที่ สองสาม วันนะครับ ประมาณ สองสาม วันได้ของนะครับ พอได้มาก็มาแกะดูนะครับว่าข้างในเขาห่อมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดมาก็พบกับ Redmi เก้า นะครับ อยู่ในกล่องแล้วก็ห่อด้วยกันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมาเปิดดูในกล่องกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ เปิดก็แน่นดีนะครับ กล่องแน่นดี ก็ค่อยๆดึงมานะครับ สิ่งแรกที่เจอก็คือ กล่อง เป็นเคสนะครับ เคสใส แถมมาให้แล้วก็มีคู่มือนะครับ ดูตัวเครื่องนะครับ ก็สีม่วงนะครับ สีฟ้าม่วง ก็แถมสายชาร์จมาให้นะครับ เป็น Type C นะครับ อะแดปเตอร์เป็นหัวกลมนะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ จ่ายไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ ก็มาดูตรงคู่มือนะครับ ก็จะมีใบ warranty card นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ ในคู่มือก็จะบอกเลยนะครับว่า ใส่ได้ สอง นาโนซิมนะครับ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ เพิ่มนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เปิดดูเครื่องกันนะครับ แกะห่อพลาสติกก่อน ด้านหลังก็จะเป็น ไม่เงานะครับ ข้างหน้าก็ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ โรงงานติดฟิล์มมาให้แล้ว ลองเปิดเครื่องนะครับ ก็จะพบสัญลักษณ์ Redmi นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ MIUI นะครับ เวอร์ชันสิบเอ็ด รันบน Android สิบ นะครับ ก็ พอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บก็ ลองสไลด์ดูนะครับ กดแอปกดอะไรดูนะครับ ก็ลื่นไหลดีนะครับ รวดเร็วครับ ลองใส่เคสดูนะครับ ที่แถมมากับ เครื่องนะครับ ก็เป็นเคสใสนะครับ นิ่มๆ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ จับถนัดมือไม่ลื่นนะครับ ใส่ได้พอดีเลยนะครับ ก็มาดูสเปคกันว่านะครับ ระหว่าง Redmi เก้า ตัวใหม่กับ Redmi แปด ตัวเก่านะครับ แตกต่างกันยังไงบ้าง แตกต่างกันตรงที่หน้าจอนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น หกจุดห้าสาม Full เอช ดี Plus ตัวเดิมเป็น หกจุดสองสอง นะครับ เอช ดี Plus ซี พี ยู เปลี่ยนค่ายจาก Snapdragon มาเป็น Helio จี แปดสิบ กล้องหลังเพิ่มจาก สอง เป็น สี่ ตัว กล้องหน้า แปด ล้านเหมือนกันนะครับ ที่เหลือก็เหมือนกันครับ แทบจะเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าจะมาทดสอบการใช้งานนะครับ ทั้งเรื่องเกมแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ